ปกติแล้วผู้ชายกับผู้หญิงถ้าไม่รับโทรศัพท์ทันทีไม่ยุ่งอยู่ก็สนุกอยู่พี่โทรยังไงก็เปล่าประโยชน์นะ
เสี่ยชู ยานั้นเป็นแค่อุบัติเหตุ ยังดีที่เธอไม่เป็นไร
ฉันน่ะไม่เป็นไร แต่เพื่อนฉันเกือบจะกินยาที่ไม่ได้มาตรฐานพวกนั้นแล้ว นายรู้ไหมว่านายทำให้ฉันยุ่งยากมากแค่ไหน ถ้าเขาเป็นโรคเรื้อรังเพราะความสะเพร่าของฉันแล้วก็ ชาตินี้ฉันคงให้อภัยตัวเองไม่ได้อะ อีกอย่าง ครั้งต่อไปก่อนจะตัดสินใจทำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับฉัน รบกวนนายแจ้งฉันล่วงหน้าก่อน อย่าคิดอยากทำอะไรก็ทำ โดยเฉพาะอย่าดึงหมีกูเข้ามาในอุบัติเหตุของนาย และอย่าอ้างว่าทำเพื่อฉัน ทำร้ายฉันครั้งแล้วครั้งเล่า
ขอโทษนะ
ว้าว ดูท่าทางคงจะกำลังสนุกอยู่
เธอหนีไปไหนมา
เดาเอาเองสิ
เชื่อฉันเถอะเหลียงมู่เจ๋อจวนหลานไม่ทำร้ายฉันหรอก และยิ่งไม่มีเหตุผลที่จะทำร้ายคุณ เป็นแค่อุบัติเหตุที่จับพลัดจับผลูเท่านั้น สรุปคือ เรื่องนี้ฉันขอโทษเป็นอย่างยิ่ง เพราะงั้นคุณจะโกรธหรือเกลียดฉัน ฉันเข้าใจทั้งหมด แต่ฉันไม่อาจสงสัยเพื่อนของฉัน นี่คือหลักการปฏิบัติต่อผู้อื่นของฉัน
แค่เพื่อนงั้นเหรอ
เหลียงมู่เจ๋อหมายความว่ายังไง
ห่างหายกันไปตั้งแปดปี แน่ใจเหรอว่าคุณยังรู้จักเขาดี หืม แล้วก็คุณอายุเท่าไหร่แล้ว
ฮะ
เรื่องหนีออกจากบ้านผมใช้แค่ตอนเด็ก คุณจะมาหนีบ่อยๆไม่ได้ ใช้วิธีแบบนี้บ่อยๆมันไม่ดีนะ รูปแบบความคิดของผู้ใหญ่ ตีคือตี ทะเลาะคือทะเลาะ แต่ว่าห้ามไม่กลับบ้าน เข้าใจไหม
คุณก็แค่อยากให้ฉันอยู่บ้านคอยดูแลน้องสาวคุณไม่ใช่เหรอ
ใช่
นี่
ดูนายหน่อย
ดูฉันทำไม
เขารู้สึกว่าหลังนายปฏิบัติภารกิจเสร็จอารมณ์ไม่ค่อยดี
นี่ ที่แท้ เสี่ยชูก็นอนไม่หลับ
ทำไมถึงนอนไม่หลับอะ
เพราะรักแรกของเธอนะ
แล้ว ทำไม นายดูอารมณ์ไม่ดีเลย
ไม่ใช่ ฉันเป็นห่วง ฉันรู้สึกว่าคนคนนี้ มาด้วยเจตนาไม่ดี โกเฟอร์โยนมาข้างหลังพวกเขาโยนระเบิดไม่แม่นหรอก
โอ้ไม่
Yes!
เย้
Yes!
เยี่ยมเลยเพื่อน เก่งมากสุดยอด
เราเก่งมาก
ผู้ชนะคือ ประเทศจีน วัทยาหัตถ์ เฮ้ย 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 ยืด อะไรกันนะ
ช่วยด้วย
หนีเร็วช่วยด้วย อะไรน่ะอุ้ยเขายิงกันอุ้ยหลบเร็ว เฮ้ย
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย ผมไม่เกี่ยวนะครับ
เฮ้ย อย่า
นักฆ่าได้ไหม
ตอนนั้นไม่เหลือผู้รอดชีวิตเลยจนถึงตอนที่เราจะกลับตำรวจท้องถิ่นก็ยังไม่พบหลักฐานที่เป็นประโยชน์ บอกว่าเป็นฝีมือของกองกำลังติดอาวุธในท้องถิ่นที่พุ่งเป้าไปที่รัฐบาลแต่อีกฝ่ายก็ไม่ได้ประกาศว่าจะรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้
คนพวกนั้นรู้ฐานะของพวกนายได้ยังไง
วันนั้นพวกเรากินข้าวกันในคลับแห่งหนึ่งของที่นั่น ถ้าไม่ได้พุ่งเป้ามาที่เรา ก็คงจะแจ็คพอตแตกจริงๆ
มันจะเป็นไปได้ไหม ที่พวกนายไปล่วงเกินใครที่นั่นเข้า
ตั้งแต่พวกเราไปถึงก็ฝึกซ้อมระบบปิด ไม่มีโอกาสไปล่วงเกินใครเลย
เอาเถอะ นายก็ลำบากแล้วอย่าคิดมากเลย สุดสัปดาห์นี้วันขึ้นปีใหม่ทำตามแบบเดิมนะทางด้านของเมิ่งเจินกับเสี่ยวจินให้นายไปเชิญมาไปรับพวกเขามาพักหลายวันหน่อยทุกคนได้มาเจอกันจะได้สนุก
ครับ